แล้วเขาต้องปั่นตากแดดไปอะค่ะแล้วมันปลดล็อกแล้วอิสระ
แล้วพอเราแจกหนึ่งถุงใหญ่ จังหวะการปั่นเร็วขึ้นไหม
โอ้คุณคะ The Fast and Furious เร็วมากวันอย่างนี้เลยคุณท่านครับอย่างนี้เลยค่ะสุดยอด
Work
รปภด้วย
อ่ะอุ้ยรปภนี่ให้กันทุกปีค่ะ
อันแน่
ให้ทุกปีใส่ซองเป็นเงิน
ให้อะไรบ้างคะ นี่
อ
ใส่ซองเป็นเงินื
ม
ว่ามันเป็นขวัญและกำลังใจเป็กว่ามันก็ประมาณหนึ่งของเราแหละแต่อาจจะมีมูลค่ามากๆสำหรับเขาอาจจะได้กับข้าวหลายมื้อสำหรับเขาก็มีความสุขค่ะ
กำลังใจ ใช่
อืม
ล่าสุดที่ใบกระท่อมเป๊กก็ซื้อให้นะ
อืม นะ
พูดจริงไม่ได้พูดเล่นนะคุณหนวดเนี่ยซื้ออ้าวใบกระท่อมห่อใหญ่ให้เลยมันปลดล็อกแล้วอ่ะ
เอาก็เออเออ
โอ้
เอาเลยเคี้ยวแล้วปั่นจักรยานกันให้สนุกเลยนะ
เออ
กลางวันน่ะหมู่บ้านเป๊กเวลา
ปั่นจักรยาน
จริงคุณ security ที่หมู่บ้านเป๊กเขาจะปั่นจักรยานเวลาสมมติบ้านเรามีแขกเนี่ยเขาจะแลกบัตรบ้านเราแล้วเขาจะปั่นจักรยานตามรถที่ไปบ้านเรานะคะดูจนกว่าจะมั่นใจว่าคนคนนี้มาบ้านเราเขาถึงกลับได้ครับคุณท่านเขาจะแบบอย่างเงี้ยเขาทำทุกบ้านนะคะเท่าเทียมแล้วเขาต้องปั่นตากแดดไปอะค่ะแล้วมันปลดล็อกแล้วอิสระ
ทำไม อืม
แล้วพอเราแจกหนึ่งถุงใหญ่ จังหวะการปั่นเร็วขึ้นไหม
โอ้คุณคะ The Fast and Furious เร็วมากวันอย่างนี้เลยคุณท่านครับอย่างนี้เลยค่ะสุดยอด
work ได้ผลได้ผล work work ใช่ไหม
อ้าวใช่ค่ะ
โอ้ work มากเลยใบกระใบกระท่อม
ใช่ค่ะให้เขาเขาจะได้มีความสุข
นี่คือซองอะไรคะพี่เป๊ก
ซองนี่ไงฮะซองที่เอาไปให้คุณ security เขาเขากำลังแบบเข้าแถวกันอยู่อ้าว
อืม
เราชอบแมสจังเลยอ่ะ
ก็นับใช่ อ่า
I am from ศรีธัญญา
เวลาคุณไปบริจาคเลือดไปทำอะไรที่โรงพยาบาลศรีธัญญาคุณก็สามารถรับแมสนี้มาได้เวลาคุณมีความเครียดหรือว่าปัญหาครอบครัวที่โรงพยาบาลศรีธัญญาคุณสามารถโทรหรือว่าไปปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะฟรีอันนี้โฆษณาให้
อืม
อ
นะคะอันนี้อันนี้เป็นืโฆษณา
อืม
มเนี่ย
ให้แล้วก็คุณสามารถไปใช้ห้องเอ่อเป็นห้อง วี ไอ พี ห้องเก้าได้เป็นห้องที่ชื่อว่าเป็กกี้ศรีธัญญาได้เลยถ้าไปใช้ไป
อืม
อ๋อจริงเหรอ
ใช้ได้ใช่ค่ะเป็กเป็นคือคือทางศรีธัญญาท่านก็กรุณาเมตตาเพราะว่าเราเราก็แบ่งสรรปันส่วนเงินของเรารายได้ของเราทุกปีไปให้ทางโรงพยาบาลศรีธัญญาด้วย
อ
บริจา
ค่ะ
ืม
คอ๋อ
ค่ะให้ด้วยค่ะ
เป็นเพราะว่าเราเอาชื่อเข้ามาใช้หรือเปล่าเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
ก็ก็คิดแบบนั้นค่ะก็คิดแบบนั้นด้วยค่ะ
อ๋อ แต่ทางทางฝั่งเอ่อศรีธัญญาอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าเป๊กคิดเอง
ขอ ขออนุญาตแล้วก็คือไปเพื่อไปขออนุญาตเลยว่าเป๊กรู้สึกว่าใช้ชื่อนี้เอามาบวกกับชื่อเป๊ก นามสกุลเนี่ยมันมันดันเป็นเป็น
เฮง
เฮงมงคลพอดีเป๊กก็เลยบอกขออนุญาตใช้ได้ไหมคะซีเรียสไหมคะเขาบอกโอ้ยินดีมากเลยแล้วเขาบอกว่าตั้งแต่เป๊กเอานามสกุลคำว่าศรีธัญญามาใช้เนี่ยคนก็มองโรงพยาบาลน่ารักขึ้น
อืม
ถูกต้อง
คลายเครียดขึ้นไม่กลัวโรงพยาบาลมากขึ้นซึ่งเป๊กคิดว่าคนที่มีปัญหาความเครียดหรืออะไรก็ตามแบบบางคนแบบว่าพอไปปรึกษาจิตแพทย์ปุ๊บคนจะตีเลยว่าเป็นบ้าจริงๆเราไม่
ใช่
อืม
ต้องเป็นบ้าก็ได้เราอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เราไม่ตกผลึกไม่สามารถตกผ่ลึกได้ด้วยตัวเองก็สามารถปรึกษาคุณหมอได้เราไม่จำเป็นต้องเป็นบ้า
ใช
ใช่
จริงๆเรา
อืม
อืม
ไม่จำเป็นเลยนะคะ <laughs> ไปปรึกษาได้
เอออย่างอย่างคุณเป๊กนี่อาการทุเลาลงเยอะ
ค่ะ
ใช
แล้ว
่
ใช่ค่ะ
นะอืมเดี๋ยวแล้วใช่แล้ว
ใช่ค่ะทานยาวันละสองเม็ดค่ะคุณอา
อ๋อทุกวันนี้ยังกินอยู่
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือซองที่จะเตรียมไปให้พี่พี่รปภ
คุณ security ค่ะ
หรอแล้ว
ให้เขา
อืมเป็นปึกเลยโอ้โห
เรามี นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ก็ให้คุณเขา สวัสดีปีใหม่ ใช่นี่
ยามที่พี่พี่รปภมีกี่คนคะ
เออเยอะอยู่นะคะ
เราเราให้ที่หัวหน้าทีมคนเดียวหรือว่าเรา
เราอะกะจังหวะตอนที่เขายืนเข้าแถวเขาจะมีเข้าแถวตอนเย็น
อ่า
แล้วก็จะนับว่าเอ้ยไปกี่คนมีกี่คนเข้าแถววันนี้ตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะถามว่าเช้าเย็นมีกี่คนเนี่ยเขาจะเข้าแถวแล้วก็ฝากให้กะเช้าเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะถามว่ามีกี่คนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่ไง
ก็ไปถามใช่ใช่
โอ้น่ารักจังเลย
โอ้โห
ใช่เวลาเราขับรถทะลุไม้กั้นเขาจะได้ไม่โกรธเรา
อ่าเราไม่ทะลุรถเราพัง
เออ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะก็ให้เขาเขาจะได้มีความสุข
เออ